เยติ vs ดันพระจะไหวไหม คนดูคอมเมนต์มา เลดบุดด้าเลยเหรอ มาดันพระผมแบกนะ ไอ้พี่ได้อยู่ปะเนี่ย มาครับเยติออกโรงไล่เลย และสำหรับใครมองหาไก่ตันหรือว่าดีเทพนะครับเปลแสนดีช็อปตอบโจทย์แน่นอนและตัวนี้คือดีเทพจากเปลแสนดีช็อปนะครับทุกคนใครเคยลงดันพระคนเดียวผ่านคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับคุณเก่งมากผมมาดิครับไม่ได้ย่านไม่ได้กลัวหรอกเปิดเผาก่อนละกันเออเอ้ยเปิดเผาดูเอ้ยดีดีขึ้นเยอะเลยเปิดเผาเนี่ย โอ้โหโอ้โหคนดูเกาะสี่ผมเกือบตุยคุณผู้ชมไปเกาะสุดท้ายนะครับผมเฮ้ยผมว่าผมไม่น่าไหวว่ะคุณผู้ชมอุ้ยอุ้ย โอ้ย เฮ้ยและนี่คือดันที่ยากที่สุดสำหรับผมผมบอกเลยโอ้ยากเกินว่ะพี่ยากเกินว่ะเหลือห้านาทีไม่น่าไหวแล้วดูทรง อืม โอ้โหเยตี้แบกดันพระไม่ไหวและผลอะไรแบกดันพระไหวคอมเมนต์บอกผมหน่อยเพื่อมีคนอยากให้ผมแบกดันพระแต่ผมแบกไม่ไหวจริงๆคุณผู้ชมแต่ว่าเยติผมว่าลงดันหนุกนะดันมืดดันน้ำแข็งดันไฟอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะมันนะครับทุกคน